สวัสดีครับผู้ชมครับ มาอัปเดต กับตรงประเด็นในช่วง เช้าช่วงเที่ยงกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่ มีการ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ของสภาผู้แทนราษฎร สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็วันนี้เป็นวันโหวตหรือว่าเป็นวันที่มีการลงมติ นะผล ลงมติหลายท่านก็คงจะทราบอยู่แล้ว นะครับก็รัฐบาลมีการไว้วางใจกัน นะในซีกรัฐบาลในซีกฝ่ายค้านนั้นก็ลงมติไม่ไว้วางใจ จากนี้นะสื่อก็คงจะต้องไปค้นหาต่อว่า อาจจะมีกลุ่มไหนธรรมรัฐ ลงให้ใครไม่ลงให้ใครเพราะดูคะแนนแล้วเนี่ยนะครับ นะมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ห่างกันอยู่พอสมควรนะ อย่างคนที่ ได้คะแนนน้อยที่สุด ชนิดที่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดก็คือนายจุรินทร์ นะรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์พรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏว่าได้ คะแนนไว้วางใจแค่สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ในการโหวต ครั้งนี้เนี่ยนะ จะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าสองร้อยสี่สิบนั่นก็ว่าสองร้อยสี่สิบคือเส้นยาแดงผ่าแปด นะขีดเส้นตายที่สองร้อยสี่สิบเสียง นะต้องเกินสองร้อยสามสิบเก้าเพราะเป็นกึ่งหนึ่งของผู้แทน นะครับต้องสองร้อยสี่สิบถึงจะผ่าน นายจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์ได้สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะก็ชนิดเรียกว่า เส้นยาแดงผ่าแปด แต่ที่น่าสนใจคืออะไรท่านผู้ชมฮะ ผมพยายามดูคะแนนแล้วเนี่ยอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้คะแนนไว้วางใจอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหก เยอะที่สุด สำหรับการไว้วางใจคราวนี้คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสองร้อยหกสิบแปด นะนายสุชาติชมกลิ่น อันนี้ก็เฉียดฉิวสองร้อยสี่สิบสามมากกว่านายจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์ นะมากกว่านิดหน่อย นะนายนิพนธ์บุญญามณีสองร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีอนุทินอ่าอนุทินนี่ได้เท่าไหร่เนี่ย อนุทินได้สองร้อยหกสิบสี่ นะสองร้อยหกสิบสี่ก็รองจาก บิ๊กป้อม นะประยุทธ์นี่แพ้บิ๊กป้อมนะครับประยุทธ์นี่สองร้อยห้าสิบหกอันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเทียบกับ การเป็นนายกรัฐมนตรีควรจะได้มากกว่าเพื่อน ปรากฏว่าได้น้อยกว่าบิ๊กป้อมได้น้อยกว่า อนุทิน นะได้น้อยกว่าศักดิ์สยาม นะได้น้อยกว่าใครอีกนี่ นะครับอนุทินศักดิ์สยามนะฮะอันนี้ก็ประยุทธ์ได้น้อยกว่า ที่น่าสนใจคืออะไรท่านผู้ชมฮะ งานนี้นะครับที่โหวตออกมาอย่างนี้เนี่ยถ้าเราดู การอภิปรายของฝ่ายค้านที่หยิบยกในแต่ละประเด็นออกมานะครับไม่ว่าจะประเด็นของจุรินทร์ อนุทินประวิตร อนุพงศ์ นะทุกคนนะครับศักดิ์สยาม ชัยวุฒิจุติไกรฤกษ์สันติพร้อมพัฒน์ คือ มันไม่น่าที่จะไว้วางใจได้ จากข้อมูลที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณศักดิ์สยามชิดชอบข้อหาหนักๆทั้งนั้นนะครับ นะศักดิ์สยามชิดชอบนี่ข้อหาหนักๆนะ อนุทินก็เหมือนกัน นะข้อหาหนักของศักดิ์สยามนี่หลายเรื่องนะครับตั้งแต่เขากระโดงเรื่องอที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาเรื่องการตั้งบริษัทโน่นบริษัทนี่ นะใช้งบประมาณเป็นโอ้โหนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัด แต่ว่าสุดท้ายในซีกรัฐบาลเขาก็ไว้วางใจให้แก่กัน คำถามผมก็คือว่าประชาชนไว้วางใจหรือไม่ ผมนี่ นะครับหลายคนพูดคุยกันว่าเฮ้ย นะคือคุณไว้วางใจในรัฐบาลคุณก็ไว้วางใจไปเถอะนะครับยังไงมันก็เสียงส่วนใหญ่อยู่แล้ว นะและคราวนี้ท่านผู้ชมอะ เป็นคราวที่มีการลงมติไว้วางใจแบบกล้วยเต็มสภา จนกระทั่ง สื่อออกมาหลายฉบับนะครับ นะที่เขาแคะเขาแกะได้เนี่ย คือกล้วยเต็มสภา มันเต็มจริงๆคือพูดง่ายๆถ้าสมมติว่าประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่ารัฐมนตรีคนใดไม่ได้รับการไว้วางใจเลยนะครับคราวนี้ จุดเปลี่ยน นะทางการเมืองมันก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชาคราวนี้ก็เต็มเหนียวเหมือนกันครับ นะไม่งั้นเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ได้เสียงที่สองร้อยห้าสิบหก คือฟัดเต็มเหนียวเหมือนกัน เพราะคราวที่แล้วเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาได้รองบ๊วย ถูกไหมฮะคราวที่แล้วประยุทธ์จันทร์โอชาได้ได้คะแนนรองบ๊วย นะคราวนี้ก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันทำให้วิกฤตการเมือง ที่เขาเรียกว่าการเมืองที่มัน น่าเกลียดขึ้นไปเรื่อยในยุค การสืบทอดอำนาจ ในยุคการ เลือกตั้งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะ นะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพรรคเล็กพรรคน้อย นะเป็นตัวแปร ใช่ไหม ก็จะเป็นตัวแปรครับเป็นเรื่องธรรมดาครับพรรคเล็กพรรคน้อยบางพรรค อืมหรือว่าหลายพรรค ก็จ้องในแง่ของ หากล้วยผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นฝรั่งนะครับ นะเป็นมีเพื่อนเป็นฝรั่ง ปรากฏว่าฝรั่งส่งอะไรไปผมรู้ไหมฮะ ผมนี่งงเลยฝรั่งนะ ส่งกล้วยมาให้ผมครับ <laughs> ขนาดฝรั่งเนี่ยเขารู้ว่ามีกล้วยในสภาคิดดูสิ อันนี้เรื่องจริงนะครับเมื่อวานเนี่ย เพื่อนฝรั่งกันเนี่ย ส่งกล้วยมาให้ โอ้ส่งมาในไลน์เนี่ย ก็แสดงชัดว่าวันนี้ ความเข้าใจของหลายภาคส่วนก็คือที่โหวตไว้วางใจนั้นเนี่ยนะครับ มีกล้วยเต็มสภา ส่วนใครจะรับบ้างหรือไม่อันนี้ไม่ทราบหรอกครับ แต่มีแน่นอนอันนี้คือความเสียหายของ ระบอบประชาธิปไตยครับคือไปโหวตเสียงโดยการไปแจกกล้วยพูดง่ายๆนะครับลึกๆก็คือ ผลงานไม่ผ่าน ไม่ควรไว้วางใจ แต่อาศัยกล้วย นะเพื่อที่จะ ให้ไว้วางใจ รัฐมนตรี มันก็กลับกลายเป็นว่าการไว้วางใจนั้นก็คือผลประโยชน์ และเงินพวกนี้เอามาจากไหนล่ะครับ นะเงินเดือนรัฐมนตรีเท่าไหร่ครับถูกไหมฮะ มันก็ล้วนแล้วแต่หนีไม่พ้นคำว่าประชาชนเสียหายทั้งสิ้นเลย นะประชาชนเสียหายทั้งหมดแหละครับประชาชนไม่ได้อะไรครับนะพวกที่ได้ก็คือ พวกที่เราว่านี่แหละครับ <laughs> เอาวันนี้ก็เลยมาอัปเดตกันครับ นะอยากรู้อะไรก็ถามมานะถ้าคะแนนไว้วางใจนะเรียงซะหน่อยก็ได้ประยุทธ์ได้สองร้อยห้าสิบหก จุรินทร์ได้สองร้อยสี่สิบเอ็ดอนุทินสองร้อยหกสิบสี่ ประวิตรได้สองร้อยหกสิบแปด อนุพงศ์สองร้อยสี่สิบห้าศักดิ์สยามสองร้อยหกสิบสอง นะชัยวุฒิ ธนาธรรมานุสรณ์นี่สองร้อยสี่สิบเก้า จุติไกรฤกษ์เนี่ยสองร้อยสี่สิบสี่ สันติพร้อมพัฒน์ได้สองร้อยสี่สิบเก้า นิพนธ์นี่ได้สองร้อยสี่สิบหกแล้วก็สุชาติ ชมกลิ่นได้สองร้อยสี่สิบสาม นะครับนี่คือคะแนนที่ในซีกรัฐบาลโหวต ไว้วางใจ นะแต่ละคนก็คะแนนไม่เท่ากัน นะครับก็ หยิบมาอัปเดตหน่อยหนึ่งนะครับ คุณจะไว้วางใจกันยังไงก็แล้วแต่แต่ประชาชนไม่ไว้วางใจแน่ นั่นก็หมายความว่า มีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่า ประชาชนไว้วางใจ พรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยชาติไทยพัฒนาพรรคเล็กๆหรือไม่ ถ้าเขาไม่ไว้วางใจก็คือเขาไม่ลงคะแนนให้พรรคเหล่านั้นเลย นะครับนั่นแหละคือ มติของประชาชน อย่างแท้จริง นะไม่ใช่มติในสภาแบบกล้วยๆนะครับ ครับวันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาพูดคุยกันสั้นๆเนาะ นะครับในฐานะที่เป็นวันหยุดเข้ามาสายหน่อยความจริงก็คือนี่แหละนะครับเฝ้าหน้าจอทีวีจะดูการลงมติว่าเอ๊ะนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง นะเมื่อได้ดูแล้วก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่ท่านผู้ชม ตรงประเด็นนะฮะได้มีโอกาสได้ฟังกัน นะครับเอาละครับ คุณจะไว้ไว้ไว้วางใจกันยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของคุณ แต่ประชาชนไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีพาณิชย์สะท้อนมากนะครับ เกือบตายนะครับเส้นยาแดงผ่าแปดเนี่ยแสดงว่าจุรินทร์นั้นความจริงแล้วถ้าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ในต่างประเทศที่เขามี ความสำนึกสูงๆนะครับถ้าคะแนนระดับนี้นี่นะฮะ นะเขาไปแล้วครับ เขาไม่อยู่ นะเพราะว่ามันผ่านแค่สองแต้มนะครับ อ่าผ่านแค่สองแต้มคือสี่สิบกับสี่สิบเอ็ด จะว่าแต้มเดียวยังได้เลยครับ นะเพราะว่าถ้าสองร้อยสี่สิบคือผ่านได้สองร้อยสี่สิบเอ็ด ความจริงแล้วต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วครับแม้จะผ่านผ่านแค่แต้มเดียวอันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทักทายกันสำหรับวันเสาร์ เนาะ ครับครับผมจำนงค์ ไชยมงคลครับขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้พักผ่อนให้สบาย นะครับเอาละจากนี้ก็ลุ้นกันต่อไปว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเราจะเลือกใครครับขอบคุณครับสวัสดีครับ